สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ก็มาดูกันนะว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนมีนาคมเนาะ Stuck Energy เปิดมาก็ ติดเลย ติดลมแล้วนะคะ <laughs> ไปไหนไม่ได้ มุฟไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ มันเหมือนกับว่า โอเคนะในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะได้กระดิกกระเดี้ยทำอะไรสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ไปไหน บางทีอาจจะหมายถึงว่าเนี่ยมันมีไพ่ Family ไพ่ Friends อาจจะ อยู่บ้านอยู่กับลูก อยู่กับหลาน อยู่กับครอบครัว หรือก็อยู่กับเพื่อนนะคะ เหมือนกับชีวิตอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงนี้นะคะ อยากเคยทำอะไรก็ทำเหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม <laughs> นะคะ ก็ไม่ได้แปลว่ามันแย่นะ มันอาจจะแปลว่าคุณเองก็อาจจะแฮปปี้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ คืออาจจะหมายถึงคุณไป hang out สังสรรค์กับเพื่อนๆ คุณก็รู้สึกมีความสุขอยู่แล้วเนี่ย คุณได้ไพ่10ถ้วยขึ้นมาเลย เพราะนั่นคือแสดงว่าชีวิตณปัจจุบันในตอนนี้คุณรู้สึกแฮปปี้ คุณรู้สึกมันมีความสุขดีนะ ถึงแม้ว่าจะมี10ดาบตามเข้ามาก็ตามนะ มันแปลว่าคุณอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ หรืออาจจะหมายถึงมีสมาชิกในบ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ได้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันแย่นะ อาจจะแปลว่าอาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะต้องไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยบ้างเท่านั้นเอง หรืออาจจะไปถึงการตรวจประจำปีก็ได้เช่นเดียวกันนะ ตรวจสุขภาพเนาะ ให้รู้ว่าเรายังแบบเราไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่าชาวราศีพฤกษ์ในช่วงนี้โอ้ได้ไพ่10 10 10 10มาเยอะเหลือเกินนะคะ โอเค มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะหมายถึงมันเป็นตัวบอกนะคะว่าเป็นจุดสิ้นสุดของอะไรบางอย่างนะคะ มัน อาจจะหมายถึงเนื่องจากว่ามัน10ถ้วย10เหรียญ10ดาบ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องตีความในแง่ที่ว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยจะเห็นว่า มันมี passion กันอยู่นะ คือถามว่า มันจะแย่ไหม มันไม่ถึงกับแย่นะ แต่ถามว่าจะดีไหมก็อาจจะไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่ามีทั้งส่วนที่มีความสุขและก็ส่วนที่แบบ อาจจะมีความทุกข์เล็กๆนิดหน่อยนะคะ แต่ถามว่า มันเยอะไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าคุณได้ The Moon มา เพราะ The Moon มันตามด้วย The Sun นะคะ <laughs> มันก็เลยแบบ เฮ้ย มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางแหละ แน่นอนว่าบางครั้งสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ยังเป็นโสดอยู่เนี่ย บางครั้งเรื่องของอนาคตมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะ คือคุณยังมีความสุข อย่างที่บอกว่าคุณมีความสุขอยู่นะ ณ ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า แต่ความสุขของคุณน่ะ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามัน อย่างที่บอกค่ะว่ามันสตั๊ก มันติดอะ มันติดอยู่ตรงนี้ คือมันไม่ได้พัฒนาไปไหน มันยังคงอยู่เหมือนเดิม คำถามคือว่าถ้าความสัมพันธ์คุณยังอยู่เหมือนเดิมแบบนี้เนี่ย แล้วคุณยังมีความสุขมันก็โอเค ถูกไหมคะ มันก็เหมือนกับว่าก็ยังคุยกันอยู่ ยังเข้าใจกันอยู่ ยังแบบ เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ คุณก็ยังมีความสุข เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอนาคตมัน ชาวราศีเมถุนอาจจะบอกก็ไหนๆมันก็อนาคตมันก็เป็นสิ่งไม่แน่นอนไง เพราะฉะนั้นชาวเมถุนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตในตอนนี้ให้มีความสุขมากกว่า ถ้าอย่างนั้นก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่มี progress ไง พอมันไม่มีการพัฒนามันก็ยังหยุดนิ่งอยู่กับเดิม อยู่ที่เดิมอะ ใครที่ยังเป็นแฟนกันก็เป็นแฟนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ยังไงวะ คือเอาง่ายๆนะ โดยธรรมชาติของคนนะ ธรรมชาติของคนนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคบกับแฟนแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คือการแต่งงาน ถูกป่ะ การใช้ชีวิต บางคนนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องจัดงานแต่งก็ได้ ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่กับฉัน จนมีลูกมีเต้าก็ได้ ไม่ได้ผิด นึกออกไหมคะ มันไม่ได้ผิดหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ publish คือออกไปไง คือมันไม่ได้แบบ แต่จริงๆในทางกฎหมาย เอางี้ดีกว่านะ ในทางกฎหมายเนี่ย บางครั้งคุณก็ต้องตีให้ออกก่อนนะ คือถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่า โอเค ถึงคุณจะไม่ได้แบบแต่งงาน เป็นหลักเป็นการแบบประกาศงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่า ถ้าคุณอยู่ด้วยกันทุกคนเห็นทุกคนรู้ รับรู้ว่าเนี่ยคือสามีภรรยาอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ในทางกฎหมายก็คือรับรองแหละ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสิทธิทางกฎหมายที่แท้จริงอ่ะ คุณจะไม่ได้นะ ยิ่งถ้าคุณมีลูกเงี้ย แล้วคุณไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส คุณพอเข้าใจใช่ไหม มันก็จะมีปัญหาตรงนั้นแหละ นิดหน่อย ถ้าคุณโอเคก็โอเคนะ แต่ถ้าคุณไม่โอเค อันนี้คือเรื่องที่คุณจะต้องมานั่งคุยกันในรายละเอียดในข้อเท็จจริงว่าคุณจะเอายังไง ถูกปะ มันถึงมีไพ่ Queens กับไพ่ The Hermit เนี่ย ที่บอกว่ามันมี2ใบนี้ห้อยมาอยู่ มันก็เลยให้ความรู้สึกไม่ค่อยโอเคในส่วนตัวนะคะ คือถ้าพูดตามภาษาบ้านๆก็เรียกอะไร ลักกินขโมยกิน ลักกินขโมยกินคืออะไร คือคนที่แบบ อยู่ด้วยกันเฉยๆอะ โดยที่คุณไม่ได้มาตบมาแต่งกันอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม จนกระทั่งคุณมีลูกเงี้ย ถามว่าลูกเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า คือ ตามกฎหมายมันก็ไม่เชิงหรอก แต่มันต้องมีการรับรองบุตร ต้องมานั่งเซ็นต้องอะไรกันนะ อย่างที่แบบที่คุณเห็นดาราบางคนนะ ต้องมาเซ็นรับรองบุตรอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ มันก็จะมีเรื่องวุ่นวายแบบนั้นแหละนะคะ คือ มันจะมีปัญหาในเรื่องของ ความรับผิดชอบในเรื่องของการเลี้ยงดู ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องนู่นนี่นั่นตามมาอีกเป็นพรวนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ราชาราศีเมถุน ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว อย่ามีลูก คุณต้องรู้จักป้องกัน นะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะ คุณต้องป้องกันตัวเองนะ ไม่อย่างนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีลูกสูงมาก มาก มากถึงมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเอาไว้ดีนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมนะ ถ้าคุณพร้อมก็โอเคนะเรื่องของคุณ แต่อย่างที่บอกว่าเวลาให้ได้ไพ่ The Moon มาได้ไพ่ Hermit ได้ไพ่ Queen of Swords มาเนี่ยคือแบบ มันมีโอกาสสูงมากว่ามันจะเป็นเพียงแค่แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จีรังยั่งยืนอะมันมีโอกาสสูงที่แบบ เป็นการคบกันในเชิงชู้สาวอย่างเดียวอะมันไม่ได้มีความรักความ เข้าใจหรือแบบ คือคุณเข้าใจใช่ปะนะ <laughs> คนพูดกันมาถามจะเข้าใจไหมเอาเป็นว่าสรุปว่าคือมันเป็น passion มันเป็นความรักที่มีแต่เรื่องเซ็กส์เอางี้ดีกว่านะคะมีแต่เรื่องเซ็กส์เท่านั้นนะคะมันไม่ได้มีความผูกพันใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณ enjoy ก็คือก็แล้วแต่มันเราไม่ได้บอกว่าคุณทำอะไรผิดนึกออกไหมคะบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนแล้วนะปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวนี้มีเพศสัมพันธ์กันตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่แบบพึงระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณ enjoy กับการมีเซ็กส์นะ ไม่ต้องการผูกมัดก็โอเคนะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไว้ป้องกันการมีลูกด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงนะคะถ้าไม่พร้อมก็กรุณา ป้องกันล่วงหน้านะคะไม่มีใครว่าคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ป้องกันอะไรใดๆทั้งสิ้นคราวนี้แหละปัญหามันจะตามมาเลยเนี่ยปัญหามันรอคุณอยู่มันจะตามคุณมานะมันอาจจะทำให้คุณแบบบางครั้งมันอาจจะเป็นความ รักสนุก แต่รักสนุกแบบชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะแต่มันก่อให้เกิดปัญหาตามมามีอุปสรรคตามมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางคนนี่อาจจะกลายเป็นว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบแต่ไปทำเขาท้องก็ต้องรับผิดชอบ นึกออกไหม มันก็ดีนะถ้าคุณรับผิดชอบมันก็ดีแหละแต่ถามว่าแล้วมันคุณจะมีความสุขคุณก็คงไม่มีความสุขเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการตั้งแต่ต้นไง นึกออกไหมนี่คือปัญหาที่มันตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะ เสพเซ็กส์ในแบบที่คุณอยากจะทำเนี่ยกรุณาป้องกันนะจ๊ะ การป้องกันในตอนนี้เนี่ย มันจะช่วยให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตสำหรับพวกคุณนะคะ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มองในเรื่องนั้นเรื่องความรักมันมีไหมมันก็มีคือมันเหมือนเป็นความรักที่มันไม่ได้ชัดเจนคือการมี The Moon The Hermit เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากคือถามว่ามีความสุขคุณมีความสุขไง คุณมีความสุขจริงคุณได้อยู่กับเขา hang out ด้วยกันไปไหนไปกันเฮไหนเฮกันเนี่ยคุณมีความสุขมากๆแต่ว่าอนาคตมันไม่ชัดเจนมันไม่แน่นอน บอกไม่ได้นะคือตอนนี้มีความสุขก็ดื่มด่ำกับความสุขของคุณไปนะแต่อนาคตคือมันตอบไม่ได้นะมันจะมีเขาเรียกอะไรมันเป็นไปในทางที่ คุณอาจจะไม่ได้ชอบอะเอาง่ายๆดีกว่า มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะ แต่บางคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรฉันใช้ชีวิตกับปัจจุบันฉันไม่ได้ใช้ชีวิตกับอนาคต <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะเอาเป็นว่าคุณจะเจอมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจคุณด้วยนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะแล้วคุณรู้สึกว่าคุยกันแล้วคุณมีความสุขหรืออาจจะหมายถึงคุณเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำไปนะคะแบบใช้เงินซื้อความสุขอ่ะ นึกออกไหมอาจจะหมายถึงการซื้อบริการหรือการด้วยเช่นเดียวกันนะคะไปซื้อบริการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มันก็เป็นการปลดปล่อยอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่ความผิดนะจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดหรอกแต่กฎหมายไทยมันไม่รองรับไงมันก็นะ อย่างที่ว่ากันเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนกับเป็นการปลดปล่อยอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการ คลายเครียดอะไรก็ว่าไป แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทุกครั้งที่คุณทำนะ มันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเสมอ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังเนี่ย คุณก็จะได้รับผลในสิ่งที่คุณทำ ซึ่งจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องมีลูกนะ มันยังมีเรื่องโรคทางเพศสัมพันธ์อีกอะไรอย่างเงี้ยที่คุณต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ถามว่าแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่มีครอบครัวแล้วก็มีความสุขดีก็มีความสุขดีนะ แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใส่ใจเด็กๆขึ้นมานิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะ ขึ้น Page of Pentacles อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆในช่วงนี้นะคะ ที่เป็นชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ที่มีการสอบการวัด ระดับนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคุณต้องพยายามใส่ใจให้มากๆ คุณมีโอกาสที่ได้ทุนการศึกษา มีโอกาสที่ได้เรียนในคณะที่คุณต้องการนะ บางครั้งอาจจะหมายถึงการ support ที่มาจากพ่อแม่ผู้ปกครองเองก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นทุนที่แบบทุนก้อนใหญ่ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยมัน ตอนแรกๆเราอาจจะยังไม่รู้ไง แต่ว่าโอเคแหละ เดี๋ยวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จก็แล้วกัน ถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะคะ ในเรื่องของการสอบนะ เอาเป็นว่าประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณก็ต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและมีความพยายามด้วยนะ ไม่ได้แบบ คือมันไม่ได้ฟลุกอะเอาง่ายๆนะ มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะ แต่มันมาจากความสามารถของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆคนไหนก็ตามนะ ที่ตั้งใจที่จะเรียนคณะนู้นคณะนี้คณะนั้นตามที่คุณแบบ วางแผนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เขาอะไรวางเป้าหมายชีวิตมาก่อน อันเนี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ <laughs> ดีใจกับน้องๆคนนั้นด้วยนะคะ เหล่านั้นด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองเองในช่วงนี้อาจจะต้องใส่ใจเด็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องคอย support แหละ เอาง่ายๆนะคะ บางครั้งนี่เราอาจจะต้องแบบปล่อยให้เด็กเขาคิด ตาม เขาเรียกอะไร ปล่อยให้เขาคิดบ้าง ให้เขาได้ทำอะไรด้วยตัวของเขาเองบ้างนะคะ เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นอนาคตของเขานะ เราอะมีหน้าที่ได้แค่ชี้แนะแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือคือต้องปล่อยให้เขาคิดเองนะ อนาคตเป็นของเขา ชีวิตเป็นของเขา เราช่วยได้แค่ชี้แนะ อยู่แค่แบบเหมือนคุณเป็นทำงานเบื้องหลังอะ เอาง่ายๆ นึกออกไหม เพราะว่าคนที่เป็นพ่อแม่เวลาที่คุณมีลูกนะ สิ่งที่คุณทำได้มีอย่างเดียวคือ หวังว่าลูกคุณจะมีความสุข คือทำ อะไรก็ตามที่จะให้ลูกตัวเองมีความสุข แล้วก็อยากจะเห็นลูกตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราปล่อยให้เด็กรู้จักคิด รู้จักทำในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันก็เป็นอีก option หนึ่งนะ เพราะอย่างน้อยๆ คือเขาตัดสินชีวิตด้วยตัวของเขาเองไง เพราะเด็กที่ถึงขนาดเรียนจะเข้ามหาลัยเข้าวิทยาลัยนี่คือโตพอสมควรแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะ เราทำได้แค่แบบเพียงแต่เราพยายามตบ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 อย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ แค่นี้ก็ เหนื่อยแล้วนะ <laughs> คือจริงๆแล้วเวลาที่แบบคนสมัยนี้เด็กๆสมัยนี้มันเรียนรู้เร็วมาก มันโตเร็วมาก บางครั้งเนี่ยพ่อแม่ตามไม่ทันด้วยซ้ำไปถ้าจะว่าไปแล้วนะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คือถ้าเราสามารถที่จะพูดกันแบบ คือเราจริงใจอะนะบางครั้งพ่อแม่อาจจะพูดแรงไปเด็กๆก็ต้องรู้จักที่จะฟังนะเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเราเขารักเราอย่าลืมนะคะว่าคนที่รักเรามากที่สุดก็คือครอบครัวเรานี่แหละไม่มีใครรัก เรามากแบบพ่อแม่คุณหรอกนะบางครั้งเขาอาจจะติบ้างเขาอาจจะเตียนบ้างเขาอาจจะแบบจู้จี้จุกจิกกับคุณบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดขึ้นจากความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะแล้วครอบครัวที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้นั่นคือต้องเปิดใจทั้งลูก แล้วก็ทั้งพ่อแม่ด้วยต้องเปิดใจคุยกันนะมีปัญหาต้องคุยกันมีปัญหาต้องปรึกษาอย่าเก็บเอาไว้นะอย่าไปกลัวนะอย่าไปคิดว่านู่นนี่โอ้ยอย่าไปกังวลโดยที่แบบยังไม่ทันพูดเลย นึกออกปะอย่าไปคิดเองเอาง่ายๆอย่าคิดเองเออเองสรุปเองไม่ต้องนะคะเด็กๆนะน้องๆเวลาที่คุณมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะพ่อแม่คือที่พึ่งของคุณนะคุณต้องคุยกับเขาตรงๆเลยนะว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราควรจะทำยังไงเราควรจะแก้ไขยังไงพ่อแม่เขาจะช่วยเรานะคะเขารักเราก็ต้องช่วยเราถูกไหม เด็กบางคนบอก <laughs> ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเอง <laughs> หาเงินเรียนเองอะไรอย่างนี้ก็มีนะนั่นแสดงว่าอะไร มันก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งของชีวิตอะเพราะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ ถูกไหมคะมันเลือกเกิดไม่ได้บางคนเกิดมาลำบากบางคนเกิดมาสบายนะคะ นั่นก็เป็นมันก็คือความหลากหลายของชีวิตแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไพ่ทั้งหมดเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย มันชี้ไปในทางที่ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ชัดเจนถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวลใจแต่มันมีความกังวลใจที่มันก็ยังมีความสุขที่สอดแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะอะนึกออกปะ มันก็เลยเรียกความรู้สึกแปลกๆเวลาที่เปิดไพ่ขึ้นมาได้ไพ่ลักษณะนี้คือมันมีทั้งสุขและก็ทุกข์ สุขแล้วก็ทุกข์นึกออกไหมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคุณอาจจะรู้สึก คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะเอาง่ายๆคือมันเหมือนจะแย่ก็ไม่ได้แย่เหมือนจะดีมันก็ไม่ได้ดีมันไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งเสมออะมันก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการบอกนะว่านี่แหละคือชีวิตของคนนะมันมีขึ้นมีลงนึกออกไหมคะมีที่สมหวังแล้วก็มีที่ผิดหวังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราขึ้นอยู่กับมุมมองการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นไปในทิศทางไหนเราอยากจะอยู่ยังไงเรานี่แหละที่เป็นคนดีไซน์ชีวิตของเราเองนะคะบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการที่เราควรจะต้องแบบหยุดคิดนิดนึงว่าเราอยาก จะให้มันไปต่อยังไงอะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีครอบครัวคุณก็คงต้องมาหยุดคิดแล้วว่าเอ้ยต่อไปชีวิตครอบครัวเราในอนาคตมันจะเป็นยังไงลูกเราจะเป็นยังไงแฟนเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันเหมือนกับจนช่วงที่คุณแบบเริ่มคิดมากขึ้นเริ่มวางแผนในชีวิตมากขึ้นแต่จริงๆแล้วโดย overall แล้วเนี่ย คือคุณเองก็รู้สึกมีความสุขกับชีวิตในช่วงนี้อยู่นะ หมายถึงในช่วงนี้นะณปัจจุบันนี้นะถึงแม้ว่าเรื่องในอนาคตคุณจะอย่างที่บอกค่ะว่าอนาคตมันไม่ชัดเจนหรอกแต่ว่าคุณรู้สึกมีความสุขกับชีวิตในช่วงนี้ของคุณแล้วคุณก็อยากที่จะให้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ต่อไปไหม ก็มีโอกาสเป็นอย่างนี้แหละนะคะ มีโอกาสที่ชีวิตคุณจะยังคงหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีไง มีทั้งดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแหละว่าเรายังอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรา เพียงแต่ว่าถามว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในช่วงนี้จะมีไหมจะมีอะไรเข้ามากระทบไหมมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์เราไหม ก็ไม่มีนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี Ace of Wands นะก็คือโอเค Ace of Wands มันหมายถึงการมันมี passion ที่คุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเริ่มต้นคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการวางแผนอะไรบางอย่างในอนาคต หรืออาจจะหมายถึงการวางแผนในเรื่องของสมบัติเรื่องของเงินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยมีโอกาสนะคือคุณอะวางแผนแล้วแหละ คุณเริ่มคิดแล้วว่าคุณอยากจะทำอะไร อยากจะให้เหมือนกับเขาอะไรเหมือนกับมีการ เริ่มที่จะวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตแล้วว่าแก่ตัวไปจะทำยังไงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หยุดคิดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนคือช่วงนี้มีความสุข เพียงแต่ว่าอาจจะเริ่มมองอนาคตมากขึ้น เริ่มที่จะคิดถึงอนาคตมากขึ้น ทั้งที่เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะ คือด้วยความที่ว่าตอนนี้เราโอเคแล้วกับตรงนี้ แต่ว่าอนาคตเราไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าคุณอาจจะต้องเริ่มคิดถึงอนาคตของคุณได้แล้วนะคะ อย่าเพิ่ง ใช้แบบ คืออย่าปล่อยให้มันเอื่อยเฉื่อยอะ <laughs> ยังไงดี คือ มันมองได้สองแง่นะ บางคนก็บอกว่าก็มีความสุขที่เราจะทำอะไรจะดิ้นรนไปทำไมใช่ไหมคะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตในช่วงนี้แบบนั้นมันก็เหมือนมันก็ไม่ต่างกับคนที่แบบใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวัง ไม่ได้มีการแบบวางแผน รับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนึกออกไหมเพราะอย่างที่บอกเขาว่าเวลาที่อนาคตมันไม่ชัดเจนอ่ะคุณเป็นคนซีเรียสนะชาวราศีเมถุนเนี่ยเดือนนี้รู้สึกคุณซีเรียสด้วยซ้ำไปนะเพราะคุณเริ่มที่จะมองรู้แล้วว่า อนาคตเนี่ยจะทำยังไงจะใช้ชีวิตยังไงถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังโอเคอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าในอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มรู้จักวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวการันตีในระดับหนึ่งด้วยแหละว่า ต่อให้มันมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตเราก็สามารถรับมือได้ไงถูกปะมันก็น่าจะดีกว่าไหมอ่ะนะก็แล้วแต่นะคะมันก็เหมือนกับก็เป็นการเตือนเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคนบางคนเวลาที่แบบใช้ชีวิตมีความสุขก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วไงนึกออกไหมก็ไม่ได้ ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยอาจจะไม่คิดแต่ว่าพอมัน เกิดเรื่องอะไรที่บางอย่างที่มันไม่คาดฝันคราวเนี่ยจะลำบากแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมือไม่ได้เตรียมใจและไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ นะก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ